สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้แอดมินมีหนังสือดีๆมาแนะนำกันค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Visual MBA เข้าใจ MBA อย่างทะลุปรุโปร่งด้วยภาพเขียนโดยเจสัน บารอน ซึ่งจะพาเราเข้าใจหลักการบริหารธุรกิจที่จำเป็นภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจ MBA แต่ไม่อยากใช้เวลา สอง ปีในมหาวิทยาลัยที่ต้องเรียนหนักๆ และใช้ค่าใช้จ่ายมหาศาล คุณจะทำอย่างไรดีคะ หนังสือเล่มนี้ช่วยเสริมความรู้ของคุณในแง่การตลาด การเงิน การบัญชี และกลยุทธ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและเข้าใจง่ายผ่านภาพสเกตที่น่าสนใจค่ะ เรามาสร้างสถานการณ์กันนะคะ Admin Ploy ขอแสดงเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังสับสนในเรื่องเส้นทางอาชีพค่ะ วันหนึ่ง Admin Ploy นั่งอยู่ที่คาเฟ่ มีเสียงเพื่อนร่วมห้องเรียน MBA สนทนากันอย่างสนุกสนานค่ะ เธอรู้ไหม การเจรจาต่อรองธุรกิจมันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเธอไม่รู้จักเข้าใจมัน เธออาจจะพลาดโอกาสดีๆในอนาคตนะ ตัวละครนี้ชี้ให้เห็นความสำคัญของทักษะด้านนี้ค่ะ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ Admin Ploy ถามไปด้วยความงุนงงค่ะ ง่ายมากเลย เอาหนังสือ The Visual MBA นี่แหละมาอ่านสิ สอนให้เราเข้าใจการเจรจาทางธุรกิจให้เทพในเวลาอันสั้น เพื่อนคนนี้แชร์ประสบการณ์ที่เธอได้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทำให้ Admin Ploy ตื่นเต้นมาก เรื่องการเจรจานี้มันเป็นเรื่องที่เคยคิดว่าเข้าใจ แต่แค่กลัวจะไม่มีพื้นฐานค่ะ สำหรับเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือ The Visual MBA มันจะมีหลายบทที่พูดถึงการบริหารจัดการธุรกิจ ซึ่งตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้เข้าไปจดจ่อกับประเด็นสำคัญต่างๆ อย่างภาวะผู้นำ การเงิน และการตลาด แค่เห็นภาพแล้วยังได้คำอธิบายที่เข้าใจง่ายค่ะ ใช้เวลาไม่นานก็สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองในสายงานที่มีการแข่งขันสูงนี้ได้ค่ะ Admin Ploy รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มีมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะภาพสเกตที่ช่วยให้เราเข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น แอดมินชอบวิธีการนำเสนอที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยสาระ และมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากสำหรับคนที่ต้องการเรียนรู้ในแบบที่ไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนค่ะ อย่างไรก็ตาม อาจจะมีบางจุดที่น่าจะอธิบายได้ลึกกว่านี้ค่ะ เพราะการเข้าใจในทฤษฎีเพียงแค่ภาพอาจทำให้บางคนยังติดอยู่กับการเข้าใจแค่ผิวเผิน แต่โดยรวมแล้วมันเป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมนะคะ แอดมินแนะนำสำหรับคนที่อยากเพิ่มทักษะในทางธุรกิจค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาหนังสือดีๆในแนวนี้ Admin Ploy บอกได้เลยว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะมากสำหรับคุณที่อยากเรียนรู้เรื่องธุรกิจ หรือแม้กระทั่งนักศึกษาที่สนใจ MBA และต้องการความรู้ใหม่ๆค่ะ อย่ารอช้านะคะ สามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ อย่าลืมกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ